ลงคลิปรัวๆ <laughs> บาดนี้ล่าสุดลงคลิปมอเตอร์ไซค์เสื้อสีฟ้านะ บาดนี้นะ เอาเพิ่นไปข้องเกี่ยวนำ เอาตายแล้วสวย คือพากันเฮ็ดแบบนี้เนาะ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่าเป็นเจ้าหนี้มาทวงหนี้ฮอดเฮือนว่าซั่น เออ ก็แม่นแหละ เจ้าหนี้ค่าน้ำประปา พี่น้องเอ้ย เออ ทวงหนี้ค่าน้ำประปา เมื่อวานนี้เพราะอะไรรู้ไหม เขามาบอกว่า น้ำประปาเข้า 2 เดือนแล้ว เขาว่า อ้าว สิมา 2 เดือนได้ ฉันก็เพิ่งมาอยู่ได้เดือนเดียว เออ ก็บ่เห็นบิลหยัง เห็นแต่บิลไฟว่าจ่ายค่าไฟไปก็ 800 กว่าบาท
เพิ่นบ่ได้เอาบิลมาให้
เพิ่นว่าบ่ได้เอาบิลมาให้ เพิ่นว่าต้องไปจ่ายที่อันประปาเลยค่ะ ว่าซั่น
ความหมายลาวมาบอกหั่นน่ะ ลาวมาบอกว่าบิลบ่ได้มานี่ ให้ไปจ่ายเองอยู่พุ้น แต่ว่ามัน 2 เดือนเลยงง
เออ
2 เดือนนั้นก็ยังเพิ่งมาอยู่เดือนเดียว
แม่น
ลาวเลยว่าตั้งแต่คนเก่าเพิ่นอยู่แต่กี้เพิ่นออกไปเลย เพิ่นบ่ได้จ่าย
ของเขาอยู่ค่ะประมาณ 80 กว่าบาท หรือ 90 บาทนี่แหละ เออ บ่ได้หลาย ก็เลยจ่ายไปเลยเมื่อวานนี้ เออ เขาก็เลยไปจ่ายค่าน้ำประปาเมื่อวานนี้ รวมทั้งเบิด 500 กว่าบาท 2 เดือนกัน เออ เพราะว่าเจ้าหนี้มาทวงฮอดเฮือนฮอดซานว่าซั่น
อันสร้างเป็นเรื่องเป็นราวไว้พี่น้อง
พี่จัง ขนาดมายืนใส่ร้ายหน้าด้านๆ ว่าเฮาไปโกงเงินนี่ก็ยังกล้าเว้าหั้นนะ
เออ
โอ้ย เมื่อยนำสูเด้อ
ได้ยินคนเขาอันซุ่มสร้างเขาพิมพ์มาบ่อย เฮาก็ได้ยินเขาเว้าไปตามบอก
ได้ ข้อยสิบอกไว้เด้อ ข้อยสิบอก FC เด้อ เรื่องบางเรื่องนะ สิ่งที่ได้เขามาใส่ร้ายก็อย่าพากันเชื่อหลายเด้อ ซุมเจ้าบ่แม่นว่าซุมเจ้าเบิ่งแต่ด้านเดียว ข้อยนะบ่อยากเฮ็ด บ่อยากเอาออกไป ในคลิปซุมข้อย ข้อยบ่อยากเฮ็ด
บ่ได้
ถามว่าข้อยย้านบ่ เออ กูก็ย้านที่สุดก็คือกฎหมายหั้นแหละ เออ ถ้าย้านน่ะย้านกฎหมายหั้นแหละ เฮาต้องเคารพกฎหมาย บ่แม่นเฮาอยากเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าท้าทายกฎหมายคือพวกมันน่ะ สิบอกไว้ให้ ข้อยน่ะย้านได้กฎหมายได้พี่น้อง มันบ่แม่นแนวสิไปล้อเล่นกับกฎหมาย เออ เฮาต้องอยู่แบบเจียมตัวว่าซั่นซะ เออ
แต่ว่าสิ่งที่เขามาละลามนะ เฮาปกป้องตัวเอง
แม่น เขามาละลามข้อย เขาพากันมารุมด่าข้อย เออ สิให้ข้อยอยู่ซื่อๆ บ่ให้ข้อยด่ากลับอีก
เป็นไปบ่ได้
มันเป็นไปบ่ได้
คนคือกัน
เอ้า ข้อยไปเมื่อวาน ข้อยไปอันแจ้งความ ตำรวจเขาก็ถามว่า แล้วบัดนี้พากันตีกันบ่ ตีกัน เออ เขาว่าจั่งซี้ละ ต่างคนต่างตี แล้วเขารุมตีเนาะ เออ เขาว่าบ่ว่า เออ บ่ได้รุม บ่ได้รุม แต่มันคนละคนก็จริง แต่ก็มากันเป็นพรรคพวก เจตนาที่จะมาทำร้ายร่างกายเราอยู่แล้ว
นั่นแหละเขาก็เอิ้นรุม เพราะว่า
เข้าใจบ่
เจ้าสมมติว่าเจ้าตีกับคนนี้อีกคนนึง ถ้ามาแบบว่าเสียโอกาสแล้วไปจับดึงแขนดึงนั่นดึง
แม่น
นั่นแหละเขาเอิ้นรุม
เออ เพราะว่าข้อยก็ต้องป้องกันโตข้อยเด้
ข้อยเห็นบ่ดีเขาก็ไปแก้
อย่างน้อยกูตีมึงหมัดหนึ่ง มึงได้กูสามหมัดก็แล้วแต่ อย่างน้อยมึงก็เจ็บคือกัน ว่าซั่นซะ มันก็แนวนั้นแหละ คนเฮามนุษย์เนาะ ไผสิมาอยู่ซื่อๆ บื้อๆ ให้คนมายืนด่า มุดหัวอยู่ในกระดองคือมันว่าน่ะ มันบ่แม่น มันซัดกันไปหลายรอบแล้ว มันมายืนด่าอยู่หั่น มันทำไมมันไม่เอาช็อตเด็ดๆ ที่ว่ายืนด่ากันตั้งแต่แรก เอาออกให้หมดเลยอะ ทำไมมันต้องไปเอาทีละช็อตทีละช็อตเอามาลง มันคือบ่เอาแบบคลิปยาวไปเลย ตั้งแต่มันมาตะโกนด่า ตั้งแต่มันมาจอดรถพุ้น ถ้าคนมันอันนั้นนะ มันยังย่านอายบ่ ย่านอาย ย่านเขาได้ยินบ่ กูด่าสูยังแน่บ่ หือ สูเอาลงไปโลด ถ้าสูแน่นั่น สูเอาลงไปเอาให้เบิด หรือว่ามากันกล้าๆ กลัวๆ เลยถ่ายได้ส่ำนั้นบ่ หรือแนวใด เออ ตายแหละ อันมีพี่น้องบอกอันแนวนั่นเด้อน้องมนต์ อันนี้เด้อน้องมนต์ ซุมเจ้าบ่เป็นข่อย ซุมเจ้าบ่ฮู้ดอก
เขามาฮ้องอยู่หน้าเฮียน เปล่าเปล่าเปล่าไป
เออ
มาเนาะ
ลำพังมันกล้ามาก็เพราะข่อย มันเห็นว่าข่อยบ่มีไผ มันเห็นข่อยอยู่แต่กับผัวข่อย บักเพชรมันสิเฮ็ดหยังได้ บักเป้สิเฮ็ดหยังได้ คือมันว่า บักหน้าโตเมีย บักหน้าหี บักหน้าแตกเบิด สารพัดหน้า เมื่อวานนี่มันมาด่าผัวข่อยนะ เออ เอาให้มันด่า บังเอิญไอ้เพชรเนาะ มันเป็นคนใจเย็น ถ้าเจอผู้ชายคนอื่นน่ะ โอ๊ย กระโดดถีบปากมันแล้ว เออ บังเอิญผัวข่อยลาวเป็นคนใจเย็น มีแต่เบิ่งไปนี่แหละ บัดให้เอาแล้วแม่ ลาวก็ยังบอกให้ตีข่อยนี่ คือบ่ตีอ่ะ ก็บ่กล้า
ข่อยบ่รู้จักกันด่าข่อย มีแต่บักสันดานหมาสันดานชั่ว
บักหน้าบักแมงดาว่าซั่น
ข่อยถ่ายไปหมดนั่นแหละ แต่ว่าข่อยก็บ่ว่าดอก เพิ่นเป็นผู้หญิง ก็เออ เอาแล้วแต่สิเว้า
กูอยากให้เอฟซีได้ยินเด้ กูด่าซั่วหยังแหน่ บ่มีหยัง มีแต่ เอ้ย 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 ไม่มีที่ซุกหัวนอน เอ้ย มีพื้นที่ 2 ไร่ มีบ้านนี่ มึงมีเหมือนกูบ่ มึงมีเหมือนกูบ่ เอาแต่อดีตมาเว้านะ เออ ก็แม่นแล้ว มึงมีคือกูบ่ล่ะ ลงมามีหยัง ว้าย ว้าย ว่าซั่น เข้ามานะ เมื่อวานนี่ตั้งใจ ถ้าข่อยได้ดวลกับอีห่าใส่กระโปรงแวบวับแวบวับเมื่อวานนี่ ข่อยสิดึงกระโปรงออกให้มันเห็นหีหมอยมันเลย
ข่อยละย้านนมลาวหลุดนะ ตอนลาวเต้นนะ ตอนลาวเต้นกองดากใส่เจ้านะ
กล้าได้สิมาตบของใส่กระโปรงสั้นๆ มา
อันนั้นนม
อีสันดานหมา
จนสิโลนออก
บัดบ่มา บัดนั้นว่าสิอยู่เฝ้าเบิดมื้อหูขี้ กูกะจอบอยู่เบิดมื้อเมื่อวานนี่ กูออกไปกินข้าว กูเข้าเฮือนกู กูบ่เห็นมา คอยยืนด่าหมู่กลางตากแดด จนผัวบอกให้ไปซะ ไปเรียกไปเมือไป พากันเมือไป ยืนตากแดดคนโง่เนาะ <laughs> เออ หมู่พาอยู่ในเฮือน เปิดพัดลมเย็นๆ เจ้าของก็ยืนตากแดดด่าหมู่ในหน้าบ้าน
แล้วค่อยมาเลี้ยงตัว
เออ เรื่องหยังกูสิไปออกไป กูให้มึงยืนตากแดดนะ มึงสิทนแดดได้ทนบ่ได้ บาดนี้พี่น้อง ข้อยย่างเข้าเฮือนบัดนั้นเลี้ยงนี้ บาดนี้แน่
บัดมันมั่วนะครับ มันก็บ่เคยเห็นเจ้าของ
เขาก็ยังว่า เอ้า มึงสิทนได้ส่ำใดวะ แดดปานนั้น
จ้ะ งัวก็สิซนเพราะงัว
เอาละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้